สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เจลำไยมาตามต่อแนวทางของเจนุชล่ะค่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแม่นฝันดีค่ะ เขามาหอดบ้านหอดซองแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังตัวเลขนำเพิ่นเนาะเพิ่นฝันว่าจังได แนวทางความฝันค่ะ บ้านเพิ่นมันก็อยู่เลาะเขต ติดป่าช้าเนาะค่ะเนาะแนวทางของเพิ่นมีมาเรื่อยล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นภูมิเจ้าที่เพิ่นดีค่ะ ภูมิเจ้าที่เพิ่นดี ให้แนวทางมาเรื่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ มาแล้วค่ะ มาหอดวันวัด
ครับสวัสดีครับยายนุชสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีค่ะมาหอดบ้านหอดซองแล้ว
ับครับ
ได้ยินแตะข่าวว่าฝันแม่นฝันดีเป็นไดน้อบ้านนี่
เออ เอา
โอ๊ย ฝัน
ติ
ฝันดีอยู่
ได้มาจากงวดแล้วตาพัดมาอยู่บ้านนี่
เพราะว่ามันก็ได้แหน่หลุดแหน่จั่งซี้นะ
ติโอ้ส่วนมาก
เออ
แต่ว่า
ก็ได้มาทางฝันบ่
แม่น ส่วนใดก็ได้มาทางฝัน
อืม ติโอ้
ก็เลยคิดมักตัวนี้ล่ะ ฝันน่ะ
บ่ ฝันว่าจั่งใดเว้าความฝันให้ฟังบ่นี่
เนี่ย โอ๊ย ไปนี่ล่ะ ไปสวนนี่ล่ะ
ไปสวน
ไปสวนก็เลยนอน นอนเล่นไปเล่นมาก็เลยเผลอหลับ
โอ้เพื่อหลับ
อ๋อ นอนอยู่สวนพู้น
เออ
แม่นผู้เดียวแหม
บ่ เออ นอนหลับกลางวัน
อืม
เออ
ฝันกลางวัน
อืม
ครึ้มๆนี่ล่ะ
ติโอ
<chuckles>
้
อืม
ฝันผู้หญิงมา
อ
อืมื
ม
ผู้หญิงมาลูบหน้าอยู่จั่งซี้แหม เนี่ย
เออลูกหน้า
บ่เอามือลูบหน้า
เออ
ลูกหน้าเนาะ
เออ
อ๋อ
ลูบหน้าอยู่ กลับไปกลับมาอยู่บ่ไปไสแหม
อืม
อ๋อ
คนผู้หญิงก็ประมาณคน30กว่าเนี่ย
เออบ่ได้
อายุผู้มาลูบเรา
เออ มาลูบเราน่ะ ยืนอยู่นี่แหม
อืม เออ มาลูบหน้า
ก็เลยเฮ้อเลยว่า พอเพิ่นลูบปั๊บแม่นบ่ รู้เมื่อเลย
ตื่น
ตื่นขึ้น
รู้เมื่อบัดนี้คิดมักเลย
เออ
คิดมักตัวนี้เลยแหม
โอ้
เพิ่นมาลูบหน้าเรา
มาลูบหน้าเรา
เราก็เลยคิดมัก
เออ
ตีว่าจั่งใดมือห้า
มือ
มือเนี่ยหาอันบ่
หน้าเด้หน้านี่
<chuckles>
หน้า
ฮะ
ถ้าตีมันเป็นผู้หญิงบ่
โอ๊ย แม่น
โอ้ก็เลย
โอ้ผู้หญิงน้ำซีเนาะผู้หญิง
ก็เลย 5445ไปเลยล่ะ
โอ
โอ้สี่หา
้ ก็เลยมักไปแบบนี้เลย
อืม
เอามือมาลูบหน้าเราก็เลย
แม่น เอามือหานี่มันลูบหน้า
อืม เป็นผู้หญิง
ว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
แม่น
เป็นผู้หญิงก็เลยบ่ตียาก
ผู้หญิง ใส่สุดงามบ่ใส่สุดงามบ่ผู้หญิง
ก็เลยว่า คนโบราณแหม
บ่
โอ้เป็นคนโบราณเนาะภูมิหม้องหันเนาะ
แม่น
ภูมิหม้องหัน
อืมฝันกลางวันเพิ่นว่ามันแม่นเดะ
เออแม่นอยู่
คนโบราณ
ฝันนอนกลางนอนกลางวันนอน
เออ
ใส่
กลางวัน
นอนกลางวัน
ชุดแบบ โจงกระเบนนี่แหม ชุดอันนี้แหม
โอ
อืม้
มาลูบ
เผลอหลับไปติ
ติ บ่ตื่นบ่ย้านติ
เผลอหลับ บ่ถึง5นาทีนะหลับอะ
บ่
เออฝันเลย
เออบ่ถึง 5นาทีเออ
อืม
ฝันจำได้พร้อมเนาะ
ฝันเฉย
ให้ว่า
ฝันจำได้พร้อมเนาะ
<laughs> ฝันจำได้เลย
ฝันก็เหมือนคือจั่งบ่แม่นฝันนี่แม่นบ่คือ
อืม
แม่น
ยังรูปอีหลีนี่แม่นบ่
อืม
ฝันแบบเคลิ้มๆหลับๆตื่นๆแหม
อืม อา เป็นคือคนมาลูบ
อืม
พอลูบ
อีหลีนี่
พอหลับไปแล้วเอาแล้วเด้อว่ะ มาอีหลีเว้ย มาลูบหน้าเราเฉย
อื
เออรูปหน้าติ
ม
เออ ลูบหน้าแล้ว
อืม
รู้เมื่อขึ้นฮ้วยเลยว่ะ มักล่ะ คิดมักล่ะตัวนี้
แปลกอยู่เดะเนาะแปลก
เออแปลก
แปลกจั่งใดวะ
อยู่เดะเนาะฝันนะฝันแปลกอยู่
เออ ฝัน
อืม
มาลูบหน้าม่อยๆอยู่อืม
แปลกมาก ขนาดกลางวันเดะนี่ บ่ธรรมดานะซั้นดอก
อืม เออ
เพิ่นก็สิอยากให้ได้อยู่เดะเนาะ
บ่ว่าแล้ว
ลูบอยู่หั้นแหละสอกลับไปกลับมาแม่ลูบอยู่ในมือเพิ่นนี่ลูบจั่งซี้
อืม
เออ
เออ
อืม
โอ้ย
ยายนุชแล้วตีว่าตัวใดบัดนี้
คือเพิ่นสิมา
ก็ใส่ตัวนี้แล้วนี่
ติ
ไสดูเอามาเบิ่งนำแหน่
544นี่แล้วเนี่ย
เอาบ่เอามันกันน่ะ
อืม เอายกขึ้นเบิ่งดู
นี่แล้ว เนี่ย ใส่ตัวนี้แล้ว
อ๋อ งวด
544
งวดนี้เนาะ
แม่น
โอ
งวดวันที่ 1
งวดนี้ละ
้
นี่544โอ้งามงามงามเลขตัวนี้เนาะ
อา
เลข
เอา
ตัวเบิ้ลเบิ้ลท้ายเนาะจับเลนก็สิ4554ก็ว่าไปเนาะ
แม่น แม่น
อัน
แต่ว่ายายนุชเพิ่นเขียนให้แต่44
มัก
844นี่มาจั่งใดบาดนี้
โอ๊ยอันนี้ก็มักคือกัน
บ่เอาเออเราจับแม่นเด้เราจับคันคิดมักแม่นแล้วเด้ยายนุช
มักคือกัน คิดมัก
เออแม่นอยู่
คิดมักเอาโลด
เห็นมาหากรแล้วจับคิดมักก็ถูกแตกสามตัวพุ่นเนาะ
อัน แตกสามตัวพุ่นแหล้วเออแตกสามตัวเซยเนาะ
เออตอนนั้นเรามักกัน 4
เรา
เออ
481 หรือ
คิดมัก
เออ
184ก็ตอนนั้น
เออ 184
เออเก่งคักอยู่อืม
เออ 184น่ะ
เออ
นี่ล่ะ
คิดมักเออ
อันนี้มีเจ้าที่มาบอกเนาะ
คิดมักเอาโลด เออ
มีเจ้าที่มาเข้าฝัน
เออ เราคิดมัก
โอ๊ยกลางวันแสกๆไว้
อืม ติ
ไผสิกล้าไปเนาะ
อื
ไผสิกล้านอนวะ
เออ
ม
<laughs> เป็นตาย้านนี่คือว่าน่ะหม้องหั้นมันอยู่แต่ป่าเนาะแล้วก็เป็น
เว้ยเป็นตาย้านเนาะ
มีแต่ปลา
ป่าช้าพร้อมบ่แม่นบ่
ปลาแล้วก็นอนหลับเฉยติ
ค่ะ อืม
ตรงข้างในนั่นเป็นป่าช้าเด้อืม
จักมื้อนั้นมัน
เอา
อาลง
มีแนวข่มตาเราแหม
เออ
488 21ได้มาแต่ไส21
ไสโอ้อันนี้บ้านเลขที่ตั่ว
บ้านเลขที่ใหม่บ่
บ้านเลขที่อยู่บ้านเก่าเจ้าของอยู่บ้านยาง
โอ้บ้านข้างในนี่ติ
อ๋อ
21หมู่17
เป็นหมู่17ติ
ติ
แม่น
บ้านเลขที่21หมู่
อ๋อ
แม่น
เออๆเอา
17ก็เลยเอาบ้านเลขที่ใส่นำเนาะ
เอา เอา
แม่น
11มาทั้งสองตัวเนาะโอ้งามครับ844
แม่น
44ครับตัดเลนเด้อครับเด้อครับเอา
อ๋อ
4884ก็กลับเอาครับ
เออ
ครับสำหรับผู้มักนะครับผู้คัดก็ผ่านเด้อครับเด้อครับ
ตัวมักของเราก็เข้าแล้วดอกคันเรามักยามใดนั่นน่ะ
อืม มักก็
งวดนั้นเรามัก
54 เนาะ
คิดมักเออคิดมัก
เจ้ามัก54เนาะ
งวดนั้นเรามักก็
แม่น
เออเอา
แม่นโลดโอ้เอาสวยๆๆเลข
งามแล้วอืม
นี่ตัวนี้ถ้า
งาม
เลขสวยเลขงามเออ
มันมักก็สิถ้ามันนั่นนี่ก็ทีนี้ล่ะนี่
อืม
เออ
แต่ปกติก็บ่เคยได้ยินว่าคนฝันยามเว็นเดะ
บ่
เนาะ
บ่มีคนฝันเดะ
ว่าบ่เจ้ยายว่าบ่
มันบ่พอสิได้
ว้าย
เจ้ยายก็
ฝันนี่แหล้ว
บ่พอสิได้ฝันเนาะ
เออบ่พอสิได้ฝัน
นอนกลางวันมันบ่พอสิได้ฝันเด้
เออ
บ่พอสิได้ฝันจักเม็ดแล้วก็บ่รู้จักซ้ำว่าสิฝันเป็นจั่งใด
อ้าวก็ยังว่าอั่นคุณนายว่า อยู่นี่ว่า
อืม
ถ้านอนปุ๊บฝันปุ๊บ ว่าแต่เพิ่นว่าเล่นแหม
เออ
นอน
อ๋อ
พอเพิ่นออกจากสวนปุ๊บ เคลิ้มหลับเฉยแหมหลับปุ๊บฝัน
คือ
เออ
หลับอีกแล้วเด้อ
ปุ๊บอีหลี เออ
หลับไปเลยแม่นบ่
หลับก็ฝันเลยแหม
อ๋อฝัน
อ๋อ
คันแม่นนอนคือสิได้เลขฝันแล้วเดะเนาะเพราะ
โอ้ยาว
เออ
ว่าเออคันนอนก็คือได้ฝันโลดเนาะอยู่หั้นเนาะ
แล้วเดะ อืม ได้ฝันเลยทันที
อืม
คันผู้ใดนอนคือได้
ถ้านอนฝันทันทีอยู่หั้น
แม่นอยู่ดอก
อืม
บอกเพิ่นเลย
เป็นตาอยู่
เป็นตาฝันอยู่
เออ
เออเป็น
คันแม่น
ได้ฝัน
ตาฝันคือ
นอนเออ
อีหลีอยู่ผู้
ว่านั่น
แต่ว่าบ่มีผู้ใดกล้านอนคือว่าล่ะเนาะ
เดียว บ่มีผู้ใดกล้านอน
มีผู้ใดนอนจักคนไป
บ่
ที่ตรงนั้นเป็นตาย้านเนาะ
มีแต่ เจนุชล่ะกล้านอน
แม่น
<laughs> เจนุชกล้านอนผู้เดียว
เออกล้านอน จั่งใดจั่งกล้านอนบัดนี้เดี๋ยวนี้เออ
ไปผู้เดียวพร้อมนอนอยู่ผู้เดียว
ไปผู้เดียวหลับผู้เดียว
โอ้
เป็น
โอ๊ยบ่หลับเฉยแหม
บ่คิดย้านติคือกล้านอน
บ่ คือจั่งมันบ่คิดหยังแหม
โอ
อื้
มันคือจั่ง
มีแต่ป่าเนาะหั่นเนาะ
ฮะคือจั่งมันมีคนอยู่นำตลอดแหม
มีแต่ป่าเนาะ
อ๋อก็เลย
มีคนแบบ
อืม
เป็นกล้านอน
อืม
อืม
คือจั่งคนมันอยู่นำเราตลอดนี่แหม
ก็เลยเป็นอบอุ่น
โอ
ก็เลยแบ้บอบอุ่นเลยแหม
อยู่เลย
แสดงว่าภูมิหม้องหั้นสิอยู่กับ
แบบอุ่นไปเลย
เออ
เพิ่น
เลยเป็นอบอุ่นเราเลยกล้านอนเนาะ
สิอยู่กับยายนุชนี่ล่ะ
แม่น
อืมเลาเลยกล้า
เพราะว่าปกติ
เป็นอบอุ่นเลยเดะ
อืม
เป็นกล้านอนเป็นแบบบ่ได้พะวงว่า
เออซื่อๆอยู่นี่
ปก
อิหยังสิมาหา
บ
ปกติว่าให้นอนซื่อๆก็บ่นอนเดะ
่
บ่
เอาแขน
กล้า
โอ้ยาก
อูให้นอน
นอนแห
อยู่เด้อ
พร้อมพู้นแหล้วเออ
ล้วเออบ่กล้านอน
แต่หมู่เจ้ากล้าบ่ล่ะหมู่เจ้าก็บ่กล้า
บ่แหล้วเออแต่ยามกลางคืนนี่
บ่ ไปแล้วไปเห็นสวนแล้วบ่กล้านอน
อืม
บ่มีผู้ใดกล้านอนดอก
นี่ว่าข้อยคนเดียวพี่ไป
กล้ากลางวันก็บ่กล้านอนยังว่ากลาง
อืม
<laughs> นอนอยู่ผู้เดียว
วันก็บ่
เออ <laughs> มันบ่มีคนอยู่หั่น
บ่มีคน
เออมันบ่มีคน
กลางวันก็บ่กล้านอนเด้อเป็นตาย้านเนาะ
บ่มี
บ่บ่
หลับหลับปุ๊บก็เข้าฝันปั๊บ
อืม
เออ
จั่งซั้นแหล้ว
อืม
เขาก็หลับใส่
ผู้ใดสิกล้านอน <laughs>
เออ สำหรับ
เออ
เออสำหรับนี่เนาะเออนี่เราก็นอนเซยเลยเราบ่ได้
อ๋อ เอา
นอน
สนเด้อ
นอนแล้วลุกขึ้นมาฮ้วยกูฝันตั่วเนี่ยฝันตั่วลุกขึ้นมาก็
โอ้
เออ
ลุกก็คิดพ้อความฝันเจ้าของเฉย
อื
โอ
อืม
ม
้
โอ้
ไปตาเอาไว้อยู่เดะแนวทางของเพิ่นเนาะ
ว่าเขาเจ้าลูบหน้าเนาะแม่นๆๆงาม
เออเอา
บ่ผิดบ่พลาดจักเที่ยล่ะ
ขึ้นอีกจักบาทกันน่ะบัดสุดท้ายให้ FC เบิ่งกันน่ะ
เอาๆยกขึ้นเออ
หาเที่ยผู้เพิ่นลืมฟังนี่นี่
ครับนี่เด้อครับตัวเลขเด้อครับเด้อ
ตัวเลขเอาปิดท้ายรายการให้อีกรอบหนึ่งนี่544
อืม
44 844เลขสามตัว
เลขสามตัว
เลขสองตัวบ้านเลขที่21หมู่17ค่ะ
หมู่ 17
จั่งใดกะ หมู่17 ตัวใด
โอ้หมู่ 17เนาะเอา
จ้ะ
17เอา
17นะครับเด้อ 17 21 ครับงามงามครับหน้าแท้แตกแท้ครับงวดนี้
มักตัวใดก็ลองเอาไปเบิ่ง แต่ว่าเลขของเราเนี่ยงามอยู่
ครับ
544นี่สวยๆน่าเล่นน่าลอง
ครับงามครับเอา
จ้ะอ่ะ
อ้าวขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับผู้ให้แนวทาง
จ้าจ้าๆ
ขอบคุณจ้ะเจนุชจ้ะเอาให้ได้โชคได้หมานำกันเด้อผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้
กับเจนุชนะครับเด้อครับครับ ครับโชคๆมั่นๆนำกันเด้อครับ